แบบบางคนแบบไม่มีต้นใหญ่นะครับ อยู่ที่บ้านแล้วแบบซื้อยอดไปแล้วนะซื้อแบบเนี้ยนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ ก็ไปซื้อต้นที่มันเป็นถุงดำแบบเนี้ยมาทำมาเสียบเลยนะครับ เสียบเป็นแฟนซีเลยครูจะเลือกเฉพาะต้นที่มันมีกิ่งแตกขึ้นมานะครับ มีกิ่งลักษณะแตกแบบนี้ นะ แล้วก็มีกิ่งแตกขึ้นมาใหม่นะครูจะเลือกเสียบแบบที่มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้เป็นหลัก ใช้วิธีการตัด ยอดของเรา ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ยอดเองนะ ฉะนั้นก็เอาฟอร์จูนเลยเดี๋ยว อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับยิงยอดก่อนเลยนะครับ ป้ายเกะกะนะ ก็เอาไป ติดซะก่อนเลย ครับก็ติดแบบนี้เลย นะครับใจดีก็ลงวันที่ไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าเสียบเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ตัดออกเลยนะครับ ดอกบัวส่วนมากไม่ค่อยใช้ละเดี๋ยวนี้นะครับ มัน เปอร์เซ็นต์การติดมันมันมันแตกไวก็จริงนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การติดมันค่อนข้างต่ำนะครูก็จะไม่ใช้ ก็จะเว้นตานี้นะครับ เดี๋ยวเอาด้านข้างนี้ออกอีกนิดนึง นะครับ มันจะเวลาพันมันจะได้เรียบสนิทไปกับลำต้น กับยอดพันดีนะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เฉือนแบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ มันก็เสียบเข้าไป แล้วก็พันนะครับ อันนี้คือพัน พันให้เต็มผืนเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มันจะแห้งนะครับ เสร็จแล้วเราพันด้านล่างแน่นแล้วนะครับ เราก็พันไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเราต้องการเว้นตรงนี้เอาไว้นะครับ ฉะนั้นเราก็ พันขึ้นมานะครับ พอใกล้ๆจะถึงเราก็เว้นจุดไว้นิดนึงนะครับ เนี่ยคือตาที่มันจะแตกอยู่ตรงนี้ นะ ฉะนั้นเรา อันนี้เราก็พัน ขึ้นมานะครับ แล้วก็เก็บครูเว้นไว้ตรงนี้อีกตาหนึ่งส่วนมากครูจะเว้นไว้สองตานะครับ ส่วนด้านบนก็คือ ปิดเลยนะครับ ปิดไม่ให้โดนอากาศเลยนะครับ โอเค นะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องหาวัสดุอะไรมาคลุมทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องเอา ถุงหรือว่า กระดาษหรือว่าอะไรก็ช่างนะมาพรางแสง เพราะว่ายอดมันต้องการแสงนะครับ ถ้าไม่มีแสงมันจะเน่าทันทีเลยนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราพันแบบนี้เรียบสนิทเรียบร้อยแบบนี้โอกาสที่น้ำมันจะเข้ามันจะมีน้อยมาก นะครับ อยู่ในขวดเนี่ยประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็ยังสามารถเสียบติดอยู่ครูทดลองแล้วนะครับ ลองลองลองนำไปใช้กันดูได้เลยนะครับ